สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปิ๊งจุดประกายกับกับผมครูเอก รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆมีสาระโดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จัดกิจกรรมรับน้องเชิงสร้างสรรค์นั่นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครตอนนี้เราอยู่กันที่พณิชยการพระนครครับ ในช่วงต่อจากนี้ไปครับผมจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีบายศรีสู่ขวัญว่าที่นี่นั้นเขามีการอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างไรจัดกิจกรรมได้ประทับใจรุ่นน้องขนาดไหนบรรยากาศตลอดงานผมได้นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วครับเชิญครับ
วัฒนธรรมยังโจโกมันสิเศร้าแม่นจังใดพี่น้องเอ๋ย
อาร์ เอ็ม ยู ดี พี สองพันสิบสาม
ค่ะและธง ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ
นะครับ
ตามด้วยนะคะตราประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ตรา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะพระสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ
นะครับ นะครับแล้วก็
ท่านจะได้ขี่สร้างกังห่มเป็นพญา อย่าสิลืมเช้าหน้าผู้ขี่คุ้ยค้อนกาเดี๋ยวอย่าลืมข่าผู้เก่าหลังสะแล้ว
ค่ะ บายศรีสู่ขวัญนะคะ
ย โอ้ย
ค่ะในนะคะพิธีบายศรีสู่ขวัญของเรานะคะพิธีบายศรีสู่ขวัญของเรานี้เราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะแต่มีก็มีคำอธิบายในแล้วแต่จารีตและประเพณีของแต่ละภาคนะคะซึ่งบายศรีนะคะแต่ละชั้นนะคะจะมีตัวบายศรีและในตัวบายศรีจะมีแต่ละนิ้วนะคะในแต่ละนิ้วจะมีเป็น เชื่อกันว่านะคะมีเทวดานะคะสถิตอยู่นะคะเราจึงเทวดานะคะซึ่งเรียกขวัญนะคะให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะนะคะและการบายศรีในปีนี้นะคะเราใช้เป็นบายศรีในลักษณะของบายศรีภาคอีสาน
อ๋อเป็นบายศรีภาคอีสานนะครับ
ของไทย ค่ะ นะคะ งานสำคัญสำคัญนะคะ กับบุคคลสำคัญสำคัญในวันนี้นะคะน้องๆที่เข้ามาเป็น ศิษย์ใหม่นะคะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะคะเราเลยถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญยิ่ง
คุณครับเป็นไงครับนางรำของเราเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันทุกคนเลยนะครับ
เป็นนางฟ้านะคะ สวยงามทุกคนนะคะ นะคะจะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะเป็นกล้วยนะคะเป็นน้ำนะคะนะคะและเป็นเหล้านะคะ
ต้นบายศรีของเรานี่ก็สวยจริงๆนะครับเป็น
ค่ะ
แบบอย่างของต้นบายศรีภาคอีสานจริงๆนะครับ
ค่ะ
จงมาเบิกเลิกเบิกชัย ในการประกอบพิธีการทำขวัญ ให้กับนักศึกษา หนูรับให้เสียงดังๆลูก นี้ไป ได้นำเราทุกคนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมๆกัน ทางปูเชมิ หิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ ขวัญที่เป็นรูปธรรมคือขวัญที่อยู่บนศีรษะ ที่หนูเห็นผมขมวดเป็นก้นหอยนั่นเราก็เรียกว่าขวัญ ขวัญที่เป็นนามธรรมคือขวัญที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เมื่อสูญเสียขวัญทำอะไรก็จะไม่มั่นใจตกใจง่ายหวาดระแวง นี่คือผลของการสูญเสียขวัญตามความเชื่อของคนโบราณโบราณ ขั้นตอนต่อจากนี้ไปพี่เอกจะปล่อยสายศีลจิตใจที่เป็นสมาธิก็จะเกิดผล ให้ถือโอกาสตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งใดที่หนูอยากได้ สิ่งใดที่ประสงค์จะได้ก็ขอให้ได้ จะขอ ตั้ง จิตมัน ในวัน นี้ เพื่อบ่งชี้เจตนา อัจฉาง สาย เห็นน้องมา วันนี้แสนดีใจ จะรับควัน ปลอบใจ ให้คน ดี
จุด เทียนเอ่ยเวียน เบิก เอิงเอิงจะเอิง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 บายสีขวัญ โอ้ ย นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โห ตุเตชยมังคะลัง
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุอ่อนใจอะรักใครขอให้มั่งมีด้วยอิติปิโสนะโมพุทธายะดนตรีเปิดเพลงมหาชัย สายสีนำลงได้เลยนะลูก
น้องๆนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ในวันนี้ทุกๆคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของการผูกข้อไม้ข้อมือของรุ่นพี่ที่ก็ทำกับรุ่นน้องก็หวังว่าวันนี้ทีมงานรายการได้นำเรื่องราวสาระดีๆเนี่ยให้กับท่านผู้ชมได้รับชมจุดประกายความสุขโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับ อยู่ในช่วงของเทศกาลการรับน้องของมหาวิทยาลัยต่างๆก็หวังว่าแนวทางการปฏิบัติแนวทางการจัดกิจกรรมของเขาเหล่านี้คงจะเป็น จุดประกายให้กับหลายๆที่ได้เอาไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินกิจกรรม สำหรับวันนี้ทีมงานรายการปิ๊งจุดประกายก็ต้องหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง Pink Channel พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด ในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราได้ที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอกปิ๊ง เราจะสรรสร้างงานดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปสำหรับวันนี้กระผมลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ